สวัสดีครับพี่น้องไทยพี่น้องสปปลาวพี่น้องชาวกระเด่งด้วยนะครับ นะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกหนึ่งวันนะครับวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ผมมีข่าวหลายประเด็นนะครับจะมารายงานให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับวันนี้ ได้มีการปะทะกันหลายพื้นที่หลายเมืองนะครับในพื้นที่รัฐยะไข่และในพื้นที่เขตภูมิภาคนะครับ เรามาดูสถานการณ์ในพื้นที่รัฐยะไข่กันก่อนนะครับในพื้นที่รัฐยะไข่อยู่ทางภาคตะวันตกของประเทศพม่า วันนี้นะครับกองทัพพม่าได้พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่รัฐยะไข่อย่างต่อเนื่องนะครับกองทัพอารากันเอเอ อยู่ทางภาคตะวันตกของประเทศพม่านะครับวันนี้ได้มีการปะทะกันสองวันติดต่อกันครับ การปะทะกันสองวันติดต่อกันนะครับในพื้นที่เมืองพานะครับอยู่ทางภาคเหนือของรัฐยะไข่นะครับกองทัพอารากันเอเอและกองทัพพม่านะครับได้ปะทะกันอย่างหนัก บนพื้นที่เนินเขานะครับหลังจากที่ท่านพม่านั้นได้พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่รัฐยะไข่อย่างต่อเนื่องครับ กองทัพอารากันเอเอนะครับได้รับรายงานจากสายข่าวนะครับว่าจะมีทหารพม่าได้พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เนินเขานะครับในพื้นที่เมืองพาครับ กองทัพอารากันเอเอนะครับได้ไปวางระเบิดเอาไว้หลายจุดนะครับหลักซุ่มโจมตีข้างทางนะครับ กองทัพอารากันเอเอโจมตีอย่างหนักนะครับส่งผลให้ทหารพม่านะครับไล่เสียชีวิต สิบห้ารายนะครับได้รับบาดเจ็บอีกแปดรายครับ กองทัพอารากันเอเอและกองทัพพม่านะครับไล่ปะทะกันตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้นะครับเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะ กองทัพอารากันเอโจมตีอย่างหนักนะครับท่านพม่าสู้ไม่ไหวนะครับเนื่องจากกองทัพอารากันเอเอมีกำลังพลมากกว่านะครับในเวลาต่อมาท่านพม่าได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับ ท่านพม่าไม่พอใจนะครับได้ใช้เครื่องบินมิกยี่สิบเก้านะครับเข้ามาทิ้งระเบิดหลายรอบนะครับส่งผลให้พี่น้อง ชาวอารากันนะครับต้องอพยพหนีออกจากหมู่บ้านไปอยู่อย่างพื้นที่ภูเขานะครับหลังจากที่ท่านพม่านั้นได้ใช้เครื่องบินรบเข้ามาทิ้งระเบิดอย่างต่อเนื่องทางภาคเหนือของรัฐยะไข่ครับ วันนี้นะครับสถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดนะครับในพื้นที่รัฐยะไข่นะครับกองทัพอารากันเอเอและเสริมกองกำลังอย่างหนักหลายพื้นที่หลายเมืองนะครับทางภาคเหนือของรัฐยะไข่ครับ วันนี้นะครับทางพม่านะครับไม่สามารถที่จะเสริมกองกำลังเข้ามาทางภาคพื้นดินได้นะครับ ใช้ช่องทางอากาศนะครับวันนี้ได้มีการเสริมกองกำลังทางอากาศนะครับใช้เครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์เข้ามาทิ้งระเบิดหลายรอบในพื้นที่รัฐยะไข่ครับวันนี้ทำให้กองทัพอารากันเอเอนะครับต้องเสริมกองกำลังอย่างหนักเข้ามาอย่างพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับ การปะทะกันอย่างหนักวันนี้นะครับกองทัพพม่าและกองทัพอารากันเอเอนะครับในพื้นที่รัฐยะไข่ทางฝั่งของกองทัพอารากันเอเอนั้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับนี่ก็เป็น การปะทะกันระหว่างกองทัพพม่าและกองทัพอารากันเอเอนะครับหลังจากที่ท่านพม่านั้นได้พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่รัฐยะไข่อย่างต่อเนื่องครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับกองทัพอารากันเอและกองทัพพม่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องครับ นะครับเรามาดูข่าวที่สองกันต่อนะครับมาดูข่าวประเด็นร้อนในพื้นที่รัฐกะเลนีนะครับวันนี้กองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเลง เค เอ็น ดี เอฟ ได้ร่วมกับกองทัพกะเลง เค เอ นะครับสองกองกำลังของพันธมิตรกะเลงนะครับได้โจมตีทหารพม่าที่พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่อย่างต่อเนื่องครับ วันนี้นะครับสถานการณ์ร้อนระอุในพื้นที่รัฐกะเลนีนะครับเนื่องจากทหารพม่าได้พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่อย่างต่อเนื่องในพื้นที่เมืองภูโซและเมืองตีโมโซ กองทัพกะเหรี่ยง เค เอ นะครับกองพลที่หนึ่งกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี เอฟ กองพลที่สองนะครับได้ร่วมกันโจมตีทหารพม่าที่พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่อย่างต่อเนื่องครับ ช่วงเช้าของวันนี้นะครับเวลา สิบนาฬิกานะครับท่านพม่าได้เสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองภูโซนะครับถูกกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี เอฟ และกองทัพกะเหรี่ยง เค เอ นะครับสองกองกำลังได้หลักทุ่มโจมตี กองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี เอฟ และกองทัพกะเหรี่ยง เค เอ นะครับได้หลักทุ่มโจมตีท่านพม่าตั้งหลักไม่ทันนะครับทางเข้าเมืองภูโซนะครับ การปะทะกันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับและมีการปะทะกันหนึ่งชั่วโมงนะครับการปะทะกันอย่างหนักนะครับส่งผลให้ท่านพม่านะครับได้เสียชีวิต สิบห้า รายนะครับได้รับบาดเจ็บอีก หก รายครับ ทางฝั่งของกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี เอฟ นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับ กองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี เอฟ และกองทัพกะเหรี่ยง เค เอ โจมตีอย่างหนักนะครับท่านพม่าตั้งหลักไม่ทันนะครับ ต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี เอฟ และกองทัพกะเหรี่ยง เค เอ นะครับสองกองกำลังของกองทัพพันธมิตรกะเหรี่ยงโจมตีอย่างหนักนะครับทำให้ท่านพม่าต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ทันทีนะครับ กองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี เอฟ และกองทัพกะเหรี่ยง เค เอ นะครับสามารถยึดอาวุธของกองทัพพม่าเอาไว้ไล่หลายรายการหลายชนิดนะครับหลังจากที่ท่านพม่านั้นถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับท่านพม่าหนีเอาชีวิตรอดนะครับ ทำให้กองทัพป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี เอฟ และกองทัพกะเหรี่ยง เค เอ นะครับสามารถยึด อาวุธของกองทัพพม่าเอาไว้ได้เป็นจำนวนมากนะครับจากการปะทะกันยืดเยื้อยาวนานหลายวันติดต่อกันในพื้นที่เมืองภูโซรัฐกะเหรี่ยงนีครับ เวลาต่อมานะครับกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี เอฟ และกองทัพกะเหรี่ยง เค เอ นะครับได้ประกาศปิดเส้นทางเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองภูโซนะครับป้องกันท่านพม่านั้นเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่นะครับวันนี้กองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี เอฟ นะครับได้มีการออกประกาศแจ้งเตือนพี่น้องชาวบ้านนะครับห้ามเดินทางเวลากลางคืนกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี เอฟ และกองทัพกะเหรี่ยง เค เอ นะครับสองกองกำลังพันธมิตรกะเหรี่ยงนะครับและมีการออกมาประกาศแจ้งเตือนพี่น้องชาวบ้านนะครับมีการปิดถนนหนทางนะครับทางเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองภูโซนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เป็นต้นไปนะครับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึงเวลา หกนาฬิกานะครับห้ามพี่น้องชาวบ้านออกเดินทางเวลากลางคืนนะครับเป็นการป้องกันกองทัพพม่านั้นแอบเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่นะครับที่ผ่านมาท่านพม่านั้นได้ปลอมตัวเป็นพี่น้องชาวบ้านนะครับแอบเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองภูโซรัฐกะเลนีอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้เป็นการปิดเส้นทางนะครับไม่ให้ทหารพม่านั้นแอบเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองภูโซรัฐกะเลนีได้นะครับนะครับเรามาดูข่าวที่สามกันต่อนะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองกินอูเขตภูมิภาคสกายนะครับ วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้ใช้โดรนนะครับเข้ามาทิ้งระเบิดในฐานทัพของกลุ่มพยูซอตีนะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองคินอูเขตภูมิภาคสกายครับ ผู้ส่งเทศของวันนี้นะครับเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้ใช้โดรนเข้ามาทิ้งระเบิดสามลูกนะครับในพื้นที่ฐานทัพของกลุ่มพโยซอตีที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองคินอูเขตภูมิภาคสกายครับ กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้ใช้โดรนสังหารนะครับวันนี้ได้มีการมาทิ้งระเบิด สามลูกนะครับในฐานทัพของกลุ่มพโยซอตีนะครับส่งผลให้กองกำลังที่รับใช้กองทัพพม่าและมินอ่องหล่ายนะครับได้เสียชีวิตเจ็ดรายนะครับได้รับบาดเจ็บสองรายครับ ในเวลาต่อมานะครับกลุ่มพโยซอตีนะครับได้ขอกำลังเสริมจากทหารพม่านะครับได้เสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เป็นจำนวนมากนะครับ ทางฝั่งของกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับต้องล่าถอยไปก่อนนะครับหลังจากที่ทหารพม่านั้นได้เสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เป็นจำนวนมากนะครับในพื้นที่เมืองคินอูเขตภูมิภาคสกายครับ กองทัพพม่าและมินอองไลน์ไม่พอใจนะครับที่กลุ่มพโยซอตีนะครับกลุ่มรับไซกองทัพพม่านั้นถูกกองกำลัง พี ดี เอฟ เข้ามาใช้โดรนทิ้งระเบิดนะครับ ท่านพม่านะครับได้ใช้เฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำนะครับเข้ามาทิ้งระเบิดไปโมโซ่นะครับในพื้นที่เมืองคินอูเขตภูมิภาคสกายนะครับส่งผลให้บ้านเรือนพี่น้องชาวบ้านนะครับได้รับความเสียหายไปสองหลังนะครับหลังจากที่ท่านพม่านั้นได้ใช้เฮลิคอปเตอร์นะครับเข้ามาทิ้งระเบิดหลายลูก ในเวลาต่อมานะครับพี่น้องชาวบ้านนะครับต้องอพยพนะครับหนีออกจากหมู่บ้านไปอยู่อย่างพื้นที่ปลอดภัยนะครับนี่ก็เป็นการกระทำของกองทัพพม่าและมินออกลายนะครับ สู้กันทางภาคพื้นดินไม่ไหวนะครับก็ใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบเข้ามาทิ้งระเบิดอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ทำให้พี่น้องทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์นะครับเดือดร้อนกับเครื่องบินรบและเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพพม่ามาอย่างยาวนานนะครับวันนี้กองกำลัง พี ดี เอฟ และกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์นะครับก็ยังไม่มีอาวุธนะครับที่สามารถสอยเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบของกองทัพพม่าได้นะครับรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่า เอ็น ยู จี นะครับวันนี้อยู่ที่ไหนนะครับยังไม่ยอมซื้อ อาวุธที่ทันสมัยนะครับวันนี้นะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ ก็ยังรออยู่นะครับรอความช่วยเหลือจากรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่า เอ็น ยู จี นะครับ ให้ซื้ออาวุธที่ทันสมัยนะครับสามารถยิงเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบของกองทัพพม่าได้นะครับแต่ก็ยังไม่ได้นะครับตั้งแต่ อดีตถึงปัจจุบันนะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ ก็มีอาวุธประจำกายนะครับแต่ไม่มีอาวุธที่ร้ายแรงสามารถยิงเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบของทหารพม่าได้นะครับ ที่ผ่านมานะครับทางรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่า เอ็น ยู จี นะครับก็เคยขอไป จากนานาประเทศนะครับแต่ก็ยังไม่มีประเทศไหนนะครับที่จะให้ความช่วยเหลือด้านอาวุธ กับรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่า เอ็น ยู จี นะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับในพื้นที่เมืองคินอูเขตภูมิภาคสกายนะครับนะครับเรามาดูข่าวต่อไปนะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เขตรัฐมันตะเลนะครับวันนี้ก็กำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้ออกปฏิบัติการ โจมตีด้วยทุ่นระเบิดนะครับมีการโจมตี รถขึ้นที่เร็วของท่านพม่านะครับซึ่งเป็นชุดลาดตระเวนนะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้ใช้ทุ่นระเบิดโจมตีนะครับส่งผลให้ขบวนรถท่านพม่าได้รับความเสียหายหนึ่งคันนะครับปฏิบัติการของกำลัง พี ดี เอฟ ได้ใช้ทุ่นระเบิดโจมตีขบวนรถท่านพม่านะครับทางภาคตะวันออกของเมืองมันตะเลครับ วันนี้นะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้ออกปฏิบัติการนะครับวางทุ่นระเบิดเอาไว้ ทางภาคตะวันออกของเขตรัฐมันตะเลนะเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของวันนี้นะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้ใช้ทุ่นระเบิดโจมตีขบวนรถทางพม่านะครับที่ออกลาดตระเวนทางภาคตะวันออกของเขตรัฐมันตะเลนะครับส่งผลให้ขบวนรถได้รับความเสียหายหนึ่งคันนะครับท่านพม่าได้เสียชีวิตเก้ารายนะครับได้รับบาดเจ็บสี่รายครับ ทางฝั่งของกองกำลัง พี ดี เอฟ นั้นปลอดภัยดีนะครับเนื่องจากเป็นผังที่หลักซุ่มโจมตีขบวนรถทหารพม่านะครับวันนี้ทำให้สถานการณ์ตึงเครียดนะครับในพื้นที่เขตรัฐมันตะเลครับ เวลาต่อมานะครับท่านพม่าได้เรียกกำลังเสริมจากพื้นที่ในเมืองนะครับท่านพม่าและตำรวจพม่าได้เสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เป็นจำนวนมากนะครับทางฝั่งของกองกำลัง พี ดี เอฟ หนีไปไล่อย่างลอยนวลนะครับหลังจากได้มีการดักซุ่มโจมตีขบวนรถท่านพม่านะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ ถอนกำลังออกจากพื้นที่ทันทีนะครับ เวลาต่อมานะครับทางพม่าได้ใช้เฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำนะครับเข้ามาบินสำรวจในน่านฟ้าในพื้นที่เขตรัฐมันตะเลนะครับตามล่ากองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับแต่กองกำลัง พี ดี เอฟ นั้นหนีไปไล่อย่างลอยนวลนะครับท่านพม่าก็ยังหาไม่เจอนะครับนี่ก็เป็น ปฏิบัติการของกลุ่มน้องๆ พี ดี เอฟ นะครับที่อยู่ในพื้นที่เขตรัฐมันตะเลครับ วันนี้นะครับสถานการณ์ในประเทศพม่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่หลายเมืองนะครับในพื้นที่เขตภูมิภาคในพื้นที่รัฐกะเรนนีและ ในพื้นที่รัฐต่างๆครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ